สถานการณ์การงานและการเงินของคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรบ้าง การงานของคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรนะคะ การสื่อสารที่ดีเนาะ การสื่อสารที่ดีจะลดความเข้าใจผิด พ่อแนะนำให้ลูกเปิดใจพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างาน สื่อสารกันอย่างชัดเจน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานนะคะ แสดงว่าคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้มีโอกาสนะคะ ที่จะ เขาเรียกว่าเข้าใจผิดกันในเรื่องของคำพูดนะ อาจจะเป็นคำพูดกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คนที่ทำงานด้วยกันหรือกับหัวหน้านะคะ หรือว่าคุณเป็นหัวหน้าก็ต้องระวังว่าจะไปสื่อสารแล้วทำให้ลูกน้องเข้าใจผิดนะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ให้ระวังเนาะนะคะ การสื่อสารการพูดคุยต้องแบบชัดเจนอ่าตั้งสติสักนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดนะ แล้วก็เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นดีด้วยนะคะ สถานการณ์ทางการเงินพระพิฆเนศอยากจะบอกว่า ลูกอาจพบปัญหาการเงินชั่วคราวนะคะ พ่ออยากให้ลูกมีสติและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบนะคะ อาจจะต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและหาช่องทางรายได้เพิ่ม โอ้แสดงว่าคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เจอแล้วหรือยังปัญหาการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในอนาคตก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพระพิฆเนศบอกว่ามันเป็นปัญหาชั่วคราวอะเออนะคะ อย่างน้อยๆก็เป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะเนาะ ช่วงนี้ใช้สติหน่อยละกันเนาะ วางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็พยายามจ่ายแต่สิ่งที่จำเป็นเนาะ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะเนาะ เวลาเราจะใช้จะจ่ายก็ให้มันดูแล้วเออมันจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยนะคะเนาะ แล้วก็ลองดูซิว่าเราพอจะหารายได้เพิ่มไหมนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้คุณนั้นเอาไปปรับใช้แล้วก็เฮ่งๆปังๆนะคะ